สวัสดีค่ะ channel ทุกท่าน วันนี้ดวงพรจะพามาดูขั้นตอนการ ยิงลูกกลึงเล็กนะคะล้อมรอบตัวศาลตายายนะคะทำจากไม้เก่าเนาะแต่ลูกกลึงตัวนี้เป็นลูกกลึงไม้สักทองค่ะ อันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการยิงนะคะ การยิงแม็ก การยิงตะปูให้อ่าลูกกลึงเนี่ย ติดนะคะ ติด กับกระดานพื้นติดกับตัวเรือนให้แข็งแรงและทนทาน มาดูขั้นตอนการทำกันเลยจ้ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราดูมาแล้ว การวัดการยิง ลูกกลึง ตั้งแต่ซ้ายมือมาถึงขวามือ ตั้งแต่ขั้นตอน ทำตั้งแต่เริ่มต้น การวาง การจัดวางลูกกลึงประมาณไหน กว้างขนาดไหน แคบขนาดไหน เราก็ได้ทำให้ดูตั้งแต่ขั้นต้นจนถึงตอนนี้แล้วนะคะ คงจะมีประโยชน์แก่ทุกๆท่านหลายๆคนนะคะ คลิปนี้ ดวงพรขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไม่ขออะไรมากมาย ขอให้ทุกท่านดูคลิปจบแล้ว กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ดวงพรด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามา ขอบพระคุณมากๆค่ะ